สวัสดีครับ ผมเฮียไก่นะครับ วันนี้จะอัปเดตคลิปนะครับของ เลขเด็ดของคลังเลขนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ เลขบ้านเศรษฐีนะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อการอัปเดตข้อมูลนะครับ ส่วนคลังเลขจริงๆผมก็วางมาแล้วหลายงวดนะครับ ก็ลองไปติดตามย้อนหลังดูนะครับ เป็นงวดที่ผ่านๆมานะครับ ก็ลองไปเทียบกันดูนะครับ ส่วนงวดนี้นะครับงวดนี้ 2 ตัวมาตัวเนี่ยนะครับผมคลังเลขก็จะวางไว้ที่ 3 2 นะครับ เด่น 2 ตัวมี 3 กับ 2 นะครับอาจจะมาทั้งบนหรืออาจจะมาทั้งล่างนะครับ หรืออาจจะมาทั้ง 2 ตัวนะครับ หรืออาจจะไม่มาเลยสักตัวก็ได้นะครับ ถ้ายังไงก็ต้องลองติดตามดูนะครับ 2 ตัวของคลังแรกเนี่ยก็จะมี 3 6 3 7 3 9 2 6 2 7 2 9 นะครับ นะครับก็คร่าวๆก็จะมีอยู่ข้อนี้นะครับ ก็ลองติดตามกันดูนะครับ ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ